สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม Todsophon นะฮะและนี่ก็คือเกมแรกของผมในเกม Free Fire นะครับผมจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้คืออะไรครับผมเหมือนกับว่าเราจะสามารถมีกล่องเหมือนกับว่าเป็นกินอาหารเช้าได้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะครับผมอาหารเช้าของเราเป็นปืน สวัสดีเมสซี่นายอยู่เดี๋ยวเมสซี่หน้าตาอย่างนี้เหรอไม่รู้ล่ะคล้ายๆแต่เสื้อสีแดงนี่ใช่เปล่าเขตบิมาซากิอ๋อเราอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมเรามาอยู่ในเกาะสวรรค์ของวันพีซเอ๊ะนี่จะแบบว่า สาวน้อยไปไหน ย่าเดี๋ยวผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงส่วนนั้นของเขาซะหน่อย แล้วปืน เดี๋ยวผมยิงกำแพงใหญ่เลยฮะตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เอ้ยไปไหนครับผมไปไหนครับผมรู้ว่าคุณใช้ตัวผู้หญิงแต่คุณไม่ได้เป็นผู้หญิงนะฮะสวัสดีอ๋อหรือว่าเขาอยากทำความรู้จักโอเค อ้าวยิงผมแล้ว ย่า นายน่ะหลอกให้ฉันน่ะวางใจสินะ เฮ้ย gaming chair ครับผม เฮ้ยสามารถนั่งได้ด้วยครับผมโอ้โหนี่เป็นเก้าอี้ที่เอาไว้เล่นเกมอีสปอร์ตขั้นเทพนะครับผม รถเอ้ยอะไรวะเห็ดพิษ กินเอาเห็ดพิษแต่เราจะกินได้ไปอ่ะลองกินแล้วกันนะเผื่อมันเป็นเห็ดดี <gasps> คืออะไรอ่ะ EP ย่อมาจากอะไรวะทุกคน HP ย่อมาจาก Health Point EP ก็ต้องย่อมาจาก Eat Point โอ้โหอย่างนี้เองเวลาเรากินก็ eat ไง โอ้ย AirDrop ไม่มีมันโอ้โหอะไรวะน่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรวะเส้นบะหมี่นี่สีเหลืองขนาดนี้ เดี๋ยวมันเสียงฮะ ไม่กินนี่เสียงเหมือนช้างเลยฮะไม่ใช่เสียงเตือนภัยหรืออะไรทั้งนั้นเสียงช้างชัดๆนะ <gasps> ระเบิดนี่มาใช่ไหมเหมือนในPUBG อ่ะ เดี๋ยวแต่ว่าเราโลภอ่ะ เฮ้ยอะไรขอเนี่ย และในทางเรื่องนี้ก็ผมก็สอนให้รู้นะครับผมว่าเราไม่ควรที่จะโลภมากนะครับผมไม่งั้นลาภจะหายนะครับผม